กรรมาธิการ สามสิบห้า ท่านเป็นสัดส่วนคณะรัฐมนตรี ห้า ท่านนะครับ เป็นสัดส่วนของวุฒิสภา สิบ ท่านเป็นสัดส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ยี่สิบ ท่านครับ ขอเชิญคณะรัฐมนตรีเสนอครับ
ท่านประธานที่เคารพคณะรัฐมนตรีขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีห้าคนดังนี้ครับหนึ่ง นายบวรศักดิ์อุวรรณโณ สองนายชัยรัตน์วงศ์วีรธร สามนายพลวัฒน์โรจน์บุญยฤทธิ์ สี่นางสาวธำรงลักษณ์ลาภินี และห้านายดิษทัศน์คำประกอบครับ
ท่านวุฒิสมาชิกนะครับ สิบคน ขอเชิญนะครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ
เดี๋ยวจะ
กับผมนายวันชัยสอนสิริสมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญ ในสัดส่วนของวุฒิสภา จำนวนสิบคนดังนี้ หนึ่ง นายสังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์ สอง นายอัมพลจินดาวัฒนะ สาม นายจตุรงค์เสริมสุข สี่ นายอมรนินเปรม ห้า พลเอกชูศักดิ์เมฆสุวรรณ หก พลเอกวสันต์สุริยะมงคล เจ็ด นางวรารัตน์อติแพทย์ แปด นายวีรศักดิ์โคสุรัตน์ เก้า นายคำนูนสิทธิสมานและสิบ ศาสตราจารย์พิเศษกาญจนารัตน์ลีวิโรจน์ขอผู้รับรองด้วยครับ
ขอผู้รับรองนะครับ ผู้รับรองถูกต้องครับต่อไปพรรคเพื่อไทยหกคนครับ พรรคพลังประชารัฐสี่คนพรรคภูมิใจไทยสามคนพรรคก้าวไกลสองคนพรรคประชาธิปัตย์สองคนพรรคเศรษฐกิจไทยหนึ่งคนพรรคชาติไทยพัฒนาหนึ่งคนพรรคเสรีรวมไทยหนึ่งคนครับขอเชิญพรรคเพื่อไทยครับ
ท่านประธานที่เคารพครับกระผมวนิวัฒน์สมบูรณ์เพื่อไทยจากจังหวัดขอนแก่นในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัยพศ ในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยครับจำนวนหกท่านดังนี้ หนึ่ง ศาสตราจารย์พิเศษชัยเกษมนิติสิริ สอง นายขจิตชัยนิคม สาม นายสุขุมพันธ์โง่นคำ สี่ นายเกรียงศักดิ์ฝ้ายศรีงาม ห้า นายนพพลเหลืองทองนารา และหก นายมูฮัมหมัดอาฟารีนจัปปะกิยาขอผู้รับรองครับ
ขอผู้รับรองนะครับ ครับต่อไปพรรคพลังประชารัฐ สี่คนครับ
เรียนท่านประธานรัฐสภาคะดิฉันกรณิตงามสุขลรัตนา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐในฐานะสมาชิกรัฐสภาค่ะขอเสนอสัดส่วนในคณะกรรมาธิการวิสามัญนะคะในร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัยพศจุดๆนะคะในสัดส่วนพรรคพลังประชารัฐสี่ท่านด้วยกันดังนี้ค่ะหนึ่งนายพรชัยตระกูลวรานนท์สองนายกรุงศรีวิไลสุทินเผือกสามนายนพดลแก้วสุพัฒน์และสี่นายสุรพรดนัยตั้งตระกูลค่ะขอผู้รับรองค่ะ
ผู้รับรองนะครับ ต่อไปพรรคภูมิใจไทยสามคนครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพกับผมนายกิติชัยเรืองสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทราพรรคภูมิใจไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ขอเสนอรายชื่อ กรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัยพศในสัดส่วนพรรคภูมิใจไทยสามท่านครับหนึ่งนางสาวมัลลิกาจิรพันธ์วานิชสองนายไพโรจน์พรหมสารสามนายเกรียงไกร นาควลีขอผู้รับรองด้วยครับ
ขอผู้รับรองนะครับ ครับต่อไปพรรคก้าวไกลสองคนครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายท่าพิภพลิ้มจิตรกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่พรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับผมขอเสนอ สัดส่วนคณะกรรมาธิการวิสามัญของร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัยพศ สองรายชื่อดังนี้ครับ หนึ่งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสองรองศาสตราจารย์ อานนท์มาเมาครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองสิบคนนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับต่อไปพรรคประชาธิปัตย์สองคนครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพกับผมนายวิวัฒน์นินวัชรมณีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสองสุราษฎร์ธานีพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะสมาชิกรัฐสภาขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัยพศจุดๆในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์สองท่านหนึ่งนายสาธิตวงศ์หนองเตยสองพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองสิบท่านนะครับครับ ต่อไปพรรคเศรษฐกิจไทยหนึ่งคนครับ
กราบเรียนท่านประธาน รัฐสภาที่เคารพผมผู้ช่วยศาสตราจารย์พรชัยอินสุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพิจิตรเขตหนึ่งพรรคเศรษฐกิจไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขอเสนอรายชื่อสัดส่วน กรรมาธิการร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับพินัยพศจุดๆในสัดส่วนพรรคเศรษฐกิจไทยขอเสนอจำนวนหนึ่งท่านคือ นายทรงชัยวงศ์สวัสดิ์ครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับ ทรงชัยวงศ์สวัสดิ์ครับผู้รับรองสิบคนช่วยรับรองด้วยครับ ค ครับ ครับต่อไปพรรคชาติไทยพัฒนาหนึ่งคนครับ
ท่านประธานที่เคารพกับผมเสมอกันเที่ยงธรรมในฐานะสมาชิกรัฐสภาในสัดส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาขอเสนอนายสัมพันธ์แป้นพัฒน์ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับ ช่วยรับรองครบสิบคนนะครับสวัสดีครับ ต่อไปพรรคเสรีรวมไทยหนึ่งคนนะ
ครับท่านประธานที่เคารพกับผมนายอำไพกองมณี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเสรีรวมไทย ขอเสนอกรรมาธิการ สัดส่วนของพรรคเสรีรวมไทยหนึ่งท่านนะครับ
ครับผู้รับรองนะครับช่วยรับรองด้วยครับครบสิบคนครับ
นายณัฐดล สุวรรณฤทธิ์ ธนดลสุวรรณฤทธิ์นะฮะขอผู้รับรองครับ
ครับขอผู้รับรองด้วยครับ ท่านเลขาธิการ อ่านรายชื่อครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัยพศ จำนวนสามสิบห้าคน หนึ่ง ศาสตราจารย์กิติคุณบวรศักดิ์อุวรโน สอง นายชัยวัฒน์วงศ์วีรธร สาม นายพลวัฒน์โรจน์บุญฤทธิ์ สี่ นางสาวธำรงรักษ์ลาภินี ห้า นายดิษทัศน์คำประกอบ หก นายสังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์ เจ็ด นายจตุรงค์เสริมสุข แปด นายอัมพลจินดาวัฒนะ เก้า นายอมรนินเปรม สิบ พลเอกชูศักดิ์เมฆสุวรรณ สิบเอ็ด พลเอกวสันต์สุริยะมงคล สิบสอง นางวรารัตน์อติแพทย์ สิบสาม นายวีรศักดิ์โคสุรัตน์ สิบสี่ นายคำนูนสิทธิสมาน สิบห้า ศาสตราจารย์พิเศษกาญจนารัตน์ลีวิโรจน์ สิบหก ศาสตราจารย์พิเศษชัยเกษมนิติสิริ สิบเจ็ด นายขจิตชัยนิคม สิบแปด นายสุขุมพงษ์โง่นคำ สิบเก้า นายเกรียงศักดิ์ฝ้ายศรีงาม ยี่สิบ นายนพพลเหลืองทองนารา ยี่สิบเอ็ด นายมูฮัมมัดอารีฟีนจับ จัปปะกิยา ยี่สิบสอง นายพรชัยตระกูลวรานนท์ ยี่สิบสาม นายนพดลแก้วสุพัฒน์ ยี่สิบสี่ นายสุรพรดนัยตั้งตระกูล ยี่สิบห้านายกรุงศรีวิไลสุทินเผือก ยี่สิบหก นางสาวมัลลิกาจิรพันธ์วานิช ยี่สิบเจ็ด นายไพโรจน์พรหมสาร ยี่สิบแปด นายเกรียงไกรนาควรี ยี่สิบเก้า นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ สามสิบ รองศาสตราจารย์อานนท์มาเมา สามสิบเอ็ด นายสาธิตวงศ์หนองเตย สามสิบสอง พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย สามสิบสาม นายทรงชัยวงศ์สวัสดิ์ สามสิบสี่ นายสัมพันธ์แป้นพัฒน์ สามสิบห้า นายธนดลสุวรรณฤทธิ์
ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ ต่อไป ขอเชิญเสนอ การแปรยติครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพกับผมอรรถกรศิริลัทธยากรบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐฉะเชิงเทราในฐานะสมาชิกรัฐสภาขอเรียนเสนอระยะเวลาแปรยติสิบห้าวันครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ขอผู้รับรองนะครับ สมาชิกไม่เห็นเป็นอย่างอื่นแปรยติสิบห้าวันนะครับ ขอจบกระบวน